น้องๆจะถูกเลี้ยงแบบปล่อยนะคะ เพราะว่าคุณลุงทำรั้วไว้นะทำรั้วไว้ รอบพื้นที่รอบบ้าน เพราะฉะนั้นเขาจะนะเขาจะวิ่งอยู่ในบ้านจะไม่ได้ออกไปข้างนอกนะคะก็จะเยอะแยะอยู่แบบนี้เลยนะคะ ก็ เขาไม่สามารถที่จะออกไปไปปะปนกับหมาข้างนอกได้ แล้วก็เขาไม่สามารถที่จะท้องเพิ่มแล้วโอ้โหดูเลือดไหล หมัดกัดน้องอยู่ไม่ได้เลยนะคะ น้องอยู่ไม่ได้คันยุกยิกยุกยิกยุกยิกตลอดเลยสงสารน้องสำหรับใครที่อยากจะทำบุญนะคะเป็นเป็นช่วงทำบุญวันเกิดนะคะต่อเสริมบุญให้กับตัวเอง หรือทำบุญวันแม่ทำบุญวันเทศกาลอะไรก็ตามที่แบบ เออตัวเองอาจจะมีเงินมาหรือว่าใครนะคะ มีแบบ เหลือเฟือหรือว่าสามารถที่จะพอแบ่งปันให้กับน้องๆได้นะคะ คุณลุงยินดีนะคะ เมื่อก่อนเคยนะเมื่อก่อนคุณลุงเคยติดต่อไปที่ดูน้องคัน น้องเกาแบบนี่น้องเกามากเลยน้องคัน นอนนอน ไม่นอนหลับไม่สนิทอะเพราะว่าน้องจะคันมากเลยนะคะเขายั่วเยี้ยไปหมด ก่อนคุณลุงเคยขอความช่วยเหลือนะคะ ไปกับมูลนิธิหรือกับอะไรต่างๆ ตอนที่อยู่สมัยอยู่กรุงเทพเนาะ ก็คือ เขาก็จะบอกว่าคนดูแลเขาไม่พอนะคะ แล้วก็งบประมาณไม่พอ อะไรต่างๆ คุณลุงก็เลยเออ ในเมื่อเขาไม่พอเขาไม่มีคุณลุงก็เลยต้องเลี้ยงเองนะคะ ต้องเลี้ยงเอง ปีนี้เข้าปีที่สิบแล้วนะคะอ่อนเป็นอะไรลูกทำไมขาเป็นอย่างนั้นนะอ่อน อ๋อเล็บเล็บเล็บเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ตัดให้นะ ไหนดูสิลูก เล็บเริ่มหักใช่ไหม อ๋อเล็บหักเล็บหักโอเคเดี๋ยวแม่ตัดออกให้เดี๋ยวแม่ตัดออกให้นะคะ เนี่ยทุกคนน่าเอ็นดูน้องๆนะคะนี่ น่าเอ็นดูน้องๆหมัดกัดดูสินะถ้าใครที่สามารถที่จะเออพอมีพอแบ่งปันนะคะคุณลุงยินดีแล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณมากๆเลย น้องๆยี่สิบสามตัวนะคะยี่สิบสามตัวตอนนี้เหลืออาหารมื้อเย็นมื้อเดียวอาหารเม็ดหมดแล้ว ไม่มีไม่มีงบพอ <laughs> นะคะหรือ ถ้ามีองค์กรหรือมูลนิธิที่แบบว่าใครที่แบบว่ามีกำลังมากกว่าคุณลุงนะคะคุณลุงยินดีมากๆเลยนะคะถือว่าช่วยช่วย ช่วยเหลือสังคมไปคือ มีคนหลายคนบอกให้เอาไปปล่อย <laughs> แต่คุณลุงไม่สามารถทำได้และสงสารเขานะคะนี่เม็ดไอ้ไอ้นี่ขึ้นละ แผลเริ่มขึ้นละนะคะเพราะเขาเกามากๆแผลก็จะมาเสร็จแล้วขี้เรือนก็จะมานะคะขี้เรือนก็จะมานะคะคุณลุงไม่ไม่สามารถให้เห็นทั้งหมดยี่สิบสามตัวได้เนื่องจากเขาอยู่ทุกอนู คนนี้พิการด้วยนะคะพิการตั้งแต่เกิดเลยนะคะไม่มีฟันแล้วก็หมัดเต็มตัวเต็มหัวเขาไม่สามารถที่จะกัดหมัดแท้หมัดได้เนื่องจากไม่มีฟันนี่หมัดเยอะมากทุกคนหมัดเยอะจริงๆนะคะสงสารน้องน้องคันมาก ใครที่พอมียา ที่มันใช้ได้คุณลุงเคยฉีดแล้วล่ะยาฉีดมันช่วยไม่ได้ คุณลุงใช้ยา ยาต่างประเทศนะเมื่อก่อนที่ใช้อ่ะกล่องละแปดร้อยกว่าบาทอ่ะแล้วมัน หายเลยนะเห็บหมัดหายหมดเลยนะคะตายหมดเลยแต่ว่ามันก็ต้องฉีดเรื่อยๆเพราะว่ายาพวกนี้มันมีอายุของมัน สามเดือนสี่เดือนอะไรเงี้ย เนี่ยหมัดทั้งนั้นเลยนะทุกคนนะ หมัดทั้งนั้นเลยเขาไม่สามารถที่จะเกาได้แลนหลบก่อนลูกนี่กับพี่กาเอ้ย ที่เรือเริ่มมาแล้ว นะคะ ตอนนี้คือ ต้องการขอความช่วยเหลือจากคนที่แบบพอมีกำลังมากกว่าคุณลุงเนาะในหมัดทั้งนั้นเลยเขาเกาไม่ได้ เนี่ยหมัด เยอะจริงๆตอนนี้หมัดทุกอนูหมัดเยอะมาก แป้งก็แล้วยาฉีดยาโรยยาทาคือแบบมันเยอะมากๆ เขาเกาไม่ได้คนเนี้ยไม่มีฟันแท้ด้วยฟันไม่มีสักซี่ และเต็มตัวเลยดูตัวเขาเนี่ยหมัดทั้งนั้นเลยทุกคน เนี่ยค่ะ นี่คือหมัดทั้งนั้นเลยไข่หมัดขี้หมัด คือเอาแป้งโรยเสร็จมันก็หนีแค่ตอนนั้นแหละแล้วมันก็กลับมาคุณลุงไม่รู้จะทำยังไงนะคะ ต้องการยามากยาที่แบบยาตัวนั้นน่ะดีมากยายาของนอกเนาะเป็นกล่อง กล่องละ หลายร้อยอยู่นะคะกล่องใหญ่ก็แปดร้อยห้าสิบ นะคะ ตัวนั้นนะที่คือคือถ้าได้ตัวนั้นมาปุ๊บเขากินแล้วหมัดเขาจะตายเลยเห็บหมัดจะตายเลยแต่ตัวอื่นลองมาหลายแบบ ทั้งฉีดพ่นตามพื้นก็ไม่สามารถช่วยอะไรไม่ได้นะคะ ตอนนี้คือเมื่อก่อนได้อยู่นะเพราะว่าทำงานประจำตอนนี้พอไม่มีงานทำประจำแล้วเนี่ย มันก็เลยไม่สามารถแก้ปัญหานี้ได้นะคะ ใครสามารถช่วยได้นะคะคุณลุงรบกวนนะคะ อาจจะใครแบบอาจจะจะทำบุญวันเกิดกับสิ่งมีชีวิตตัวน้อยๆนะคะ เนี่ย เนี่ยเห็นไหมเขาไม่สามารถจัดการเองได้ ฝนตกแล้วทุกคน เขาเกาเขาไอ้นี่เองไม่ได้ต้องเกาให้นี่ดูท้องเขา นี่ หมัดทั้งนั้นเลยนะเนี่ยนี่คือหมัดขี้หมัดตัวหมัดเต็มไปหมดเลย เขาเกาเขากัดเองไม่ได้ นะคะ โอ้ยลูกเอ้ย หมัดทั้งนั้นเลย คัน เขาคัน เอาแป้งมาโรย แล้วมันก็ไม่ได้ช่วยให้หมัดตายมันแค่หนีมันแค่แสบตัวแล้วมันก็กลับมาอีกเหมือนเดิม นี่คือหมัด เดี๋ยวแม่เอาแป้งโรยให้ลูกใจเย็น สงสารน้องอยู่แต่ไม่รู้จะช่วยยังไง เดี๋ยวแม่เอาแป้งโรยให้ลูก โรยแป้งแต่ว่ามันก็แค่โดดออกช่วงที่มันแสบตัวแล้วมันก็กลับมาใหม่มันไม่ตายแต่ถ้าเป็นยาที่กินเข้าไปอยู่ในเลือดของเขาอะ เลือดเขาจะเป็นพิษสำหรับเห็บหมัดแล้วหมัดเขาจะตายอืมจะช่วยได้ตรงนั้น เนี่ยดูสิ น่าเอ็นดูน้องตอนนี้ คุณลุงไม่มีกำลังพอ ไม่มีคนช่วย ยี่สิบสามตัว นะคะ แต่ตอนนี้ทุกคนทำหมันหมดแล้วล่ะ ไม่มีใคร ตัวที่ไม่ได้ทำก็คือเขาเป็นทอมบ้างนะคะ แล้วก็ พิการบ้างก็โอ้โหดู เอ้ยสงสารน้อง คันขนาดกัดเราตัวเดียวเรายังคันขยเยอะนี่เขาเป็นฝูงเป็นหมื่นเป็นแสนขนาดนี้